ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการวิเคราะห์คอลัมนิสต์ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2557 นะครับตรงกับแรม 9 ค่ำเดือน 11 ปีมะเมียครับ
ครับก็
หลังวันหวยออก 1 วันครับคุณเทพไทย
ฮะ ก็ผมเห็น พวกผมเห็นไปปิ้งลอตเตอรี่กินอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> หมดเนื้อหมดตัว
หมดเลย
คือการพนันเนี่ยนะ
ฮะ
ไม่มีใครสร้างคนให้เป็นเศรษฐีเลยผมจะบอกคุณถนอมให้
ครับเคยเจอไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอเลยส่วนใหญ่เนี่ยทำหมากินโดยสุจริตเท่านั้น
ครับ
ที่จะร่ำรวยได้
ถ้ารวยก็อาจจะชั่วครู่ชั่วคราววันนั้นดวงมาโชคดวงเฮงได้
ครับ คือดวงเฮงได้แล้วสุดท้ายก็แพ้
คืนหมด
ก็หมดอีกคือบ้านผมก็เรียกว่าได้กับอะไรก็ไปกันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ได้กับไรไปกับนั่นเขาว่าอย่างนั้น
ได้กับไรไปกับนั่นแต่เจ้ามือนี่ไม่เคยเจ๊งนะ
เอาไม่เจ๊งคุณดูชื่อก่อนนี่เจ้ามือเจ้ามืออ่ะ
เออ
เป็นอะไรเป็นเจ้ามือคนเป็นเจ้าก็ไม่ใช่คนธรรมดานะคุณถนอม
ก็
อันนี้เป็นอะไรคุณเป็นลูกค้าและนี่แหละเป็นเจ้า
ลูกค้า เป็นเจ้า
วงไฮโลอ่ะคุณดูไหม
เออ
เวลาเจ้านั่งเนี่ยคุณดูไหมทุกคนจะล้อมรอบเต็ม
ฮะ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็นั่งเขย่าก็อย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วไอ้เจ้านู่นโค้งโค้งแทงอยู่มั่งอะไรมั่งโค้งโค้งมั่งใช่ไหมนั่งมั่งล้อมวงมั่ง
ฮะ ล้อมวงกันอยู่ ฮะ
เอื้อมไปแทงมั่ง
ครับ
คือมันต่างกันสถานะมันต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นก็เป็นเจ้าแล้วกัน <laughs> บอกไปอย่างนั้น
<laughs> อย่าเป็นลูกค้า
แต่ว่าอย่าเป็นคือคนที่เป็นเถ้าแก่จากการพนันเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ
จริงๆนะ
แล้วก็ เขาเรียกผมดูได้คนละเถ้าแก่นั้นเถ้าแก่นี้เสียนั้นเสียนี้จากการพนันไม่เคยมี
ได้มาก็เสียไป
หมดแล้ว
เราจะเห็นนักการเมืองหลายคนนะ
ครับ
ที่ไปเล่นอยู่ตามบ่อนแถวเขมรแถวกัมพูชาเนี่ยนะ
ฮะ
ก็ไปไปมามาก็เสียเนื้อเสียตัว
หม
หมด
ดเลยฮะแล้วก็ล่อนจ้อนกลับมา
ครับ
น้ำพักน้ำแรงอ่ะดีสุด
ทำมาหากิน
ทำหากินนะ
ลงทุนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
นะฮะได้กับไรก็ไปกันนั้น <laughs> ฮะ
ก็ต้องอย่าง นั่นเราต้องอย่างนั้นสุภาษิตก็ว่าต้องเชื่อสุภาษิตโบราณไว้บ้างก็ดีนะคุณถนอม
ครับ
คนเฒ่าคนแก่นะคนโบราณเขาก็มีข้อคิดเยอะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็คิดหนึ่งนายุทธอ่ะผมอ่ะ
ยุทธไปอยู่มิลาน
ไป มิลานน่ะ แล้วเห็นว่าใครมั่งมันจะมา
จะฝากซื้อรองเท้า
แก
ซื้อเสื้อซื้อสูท
ซื้อเสื้อสูท50อันนั้นนายุทธดูเปล่า
ฮะ
<laughs> ไซส์50แต่อามานี่นะอามานี่50หรือ48ก็พอไหวอยู่
ไม่รู้ ฮะ
คือถ้าเพื่อนให้เนี่ยมันพอดีทั้งนั้นน่ะ <laughs> ถ้าซื้อเองก็เลือกหน่อยแต่ถ้าเพื่อนให้เนี่ยบางคนนะเวลาเอากางเกงไปนุ่งนะ กระดาษกางเกงตะขอเกี่ยวยังไม่ได้เลยเป็นไงพอดีพอดีพอดี
พอดี พอดี
เสื้อก็เหมือนกันกระดุมยังติดไหมเป็นไงพอดีพอดีพอดีใช้ได้ใช้ได้นะ
เพื่อน เพื่อนให้สูทไปตัวใส่แขนมือยังไม่โผล่เลยพอดี
พอดี ก็อย่างว่าของเขาให้เนี่ยคุณจะเอาอะไรนักหนานะ
<laughs> ได้หมดแล้วนะกลัวเขาไม่ให้
ได้หมด ครับก็เห็นได้ข่าวว่าแหมมีคนไปต่อต้านนายุทธบ้างอะไรบ้างที่มิลานใช่ไหม
มีคน ไป คือมันก็มีนัยยะนะ
ฮะ
ว่าวันนี้หนังสือพิมพ์ที่ลงเนี่ยถ้าเราดูจากอารมณ์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้านี้นะครับ
ครับ
ที่ลงพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์นี่ก็คือว่า
อืม
มีคนไปต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะหนังสือพิมพ์หลายฉบับไปต้อนรับไปให้กำลังใจขึ้นป้าย
ฮะ ครับ อืม
ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์เลย
ครับ
แต่ว่าหนังสือพิมพ์ข่าวสดนี้ก็บอกมีม็อบหนุนต้านโผล่รับบิ๊กตู่ถกอาเซมที่มิลานนี่ให้ดูภาพเขาหน่อย
ครับ คือมันแยกค่ายอยู่แล้วคุณก็รู้อยู่แล้ว ข่าวสดกับมติชน
ข่าวสด ครับ
ก็เป็นทีมอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นผลลบกับคุณประยุทธ์เขาก็ขยายผล
ครับ
อะไรที่เป็นผลบวกเขาก็เฉยๆ
มีภาพให้ดูหน่อยไหมทีมงานนะครับว่าคือที่สุดแล้วเนี่ยพอมันมีข่าวว่า ชื่อนางจันยายิ้มประเสริฐ
อ๋อจันยายิ้มประเสริฐ
ที่หนี คำสั่งคสช.
ครับ
ให้หนีการรายงานตัว
ฮะ
และไปต่างประเทศ
ฮะ
แล้วก็เป็นผู้ ต้องหาในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วย
ฮะ
ก็ไปโผล่รับพลเอกประยุทธ์อยู่ที่มิลานนั่นน่ะ เนี่ย ที่
ก็พวกนี้แหละมันไปรวมตัวกันอยู่ที่นี่แหละ
ไปอยู่ที่นั่น
มันจะไปไหนได้ล่ะ
เสร็จแล้วหนังสือพิมพ์ข่าวสดก็รายงานว่าทั้งคนไทยคนต่างชาติประท้วงบิ๊กตู่ที่มาประชุมอาเซม ที่สุดแล้วเช้านี้นะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ใครอ่ะ
คุณสุวพันธ์มีไหม
อ๋อเลขาข่าวกรองเก่า
ใช่
คุณสุพันธ์หัวขาวอ่ะ
นั่นแหละคนนี้แหละแกก็ออกมาให้ข่าววันเช้านี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีชาวต่างประเทศประท้วง
ครับ
แต่คนไทยที่ประท้วงพลเอกประยุทธ์อย่างนี้คนนี้คุณจันยาเนี่ยนะแกไปยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มชาวต่างประเทศและถ่ายรูปมาว่ากลายเป็นว่าชาวต่างชาติประท้วงพลเอกประยุทธ์ด้วย
คนนี้ ฮะ คือชาวต่างชาติอาจจะเดินช้อปปิ้งเดินดูของเดินตากอากาศอยู่
เขาประท้วงของเขาโดยปกติอยู่แล้ว
ของเขาอ๋ออันนี้ก็ไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปมา
ก็ไปอยู่ตรงนั้น ให้เขาช่วยถือป้ายให้หน่อยก็กลายเป็นว่าต่างชาติร่วมด้วย
ก็นี่แสดงว่าสวมรอย
ทำนองนั้น
สวมรอยพอสวมรอยปั๊บแล้วไอ้สื่อที่ประเภทที่มันจะดิสเครดิตคุณประยุทธ์ก็ฉวยโอกาสมาขยายผลอยู่แล้วคุณถนอม
ครับ เนี่ยเขามีรถก็เอาป้ายที่ถือมาไปติดไว้ก็ถ่ายมาก็กลายเป็นว่าต่างชาติประท้วงไม่ต้อนรับไง
อ๋อมันก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นั่นก็ประท้วงใครก็ไม่รู้นั่นใช่ไหม
ใช่ นี่ก็ไปเอารูปนักช่างภาพอิตาลีใช่ไหมเนี่ยฟาบิโอเนี่ยก็มาถืออยู่แล้วก็พูดจาอยู่เนี่ยไม่รู้พูดภาษาอิตาลีหรือภาษาอะไร
ฮะ ฮะ ก็จัดฉากกันน่ะ นายยุทธอย่าไปสนใจมากนะ
นะ
ก็มีทั้งคนรักคนเกลียดก็โอเคไม่เป็นไรหรอกเอาคนรักเยอะกว่าก็แล้วกัน
แต่ว่านั่นแหละครับคุณเทพไทยฮะ นายุทธของคุณเทพไทยพอไปอยู่ถึงอิตาลีเนี่ย
ครับ
ถอนหายใจยาวเลย
เป็นไงแกเบื่ออาหาร
ที่เมืองไทยนี่ก็จะถอดถอนกันใช่ไหมสภาเช้านี้จะถอดไม่ถอดเช้านี้ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะ
พลเอกประยุทธ์ไปมิลานไปบอกว่าบิ๊กตู่ถอดใจบ่นอยากลาออกซะแล้ว
อ๋อเรื่องการเมือง
การเมือง
ผมนึกว่าเรื่องอาหารการกิน
ไม่รู้เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องว่าการเมืองมันยุ่งยากและอยากลาออกนะ
ก็ แกหลายอย่าง
แกบอกแกทะเลาะกับเมีย
เหรอ
นี่
ไม่ทะเลาะตอนเป็นนายกผมก็อยากจะเป็นนายกแล้วทะเลาะกับเมียเนี่ย
พลเอกประยุทธ์นี่เมื่อวานนี้ก็ไปเปิดใจนะระหว่างการเลี้ยงอาหารค่ำของทูตไทยในยุโรปนะครับแล้วก็ทีมไทยในประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็นักธุรกิจที่มาร่วมประชุมเอเชียยุโรปหรืออาเซม
ครับ ฮะ ครับ
พลเอกประยุทธ์พูดตอนหนึ่งบอกผมพร้อมจะลาออกอยากจะลาออกทุกวัน แต่เห็นประชาชนเดือดร้อนทนไม่ได้และไม่ได้อยากอยู่เกินแม้แต่วันเดียวทุกวันนี้ผมสู้รบทุกวันในบ้านกลับมาก็ทะเลาะกับเมียเมียถามว่าทำไมอันนี้ไม่ทำผมบอกทำแล้วบางเรื่องทำไม่ไหวก็หงุดหงิดสรุปว่าผมไม่มีความสุขทุกคนไม่มีความสุขผมจึงต้องคืนความสุขให้ประชาชน
ฮะ เนี่ยคือที่เขาบอกว่าหลังบ้านมีบทบาทนะคุณถนอม
ครับ
คือหลังบ้านมีบทบาทก็คืออย่างในอย่างท่านประยุทธ์เห็นไหมพออาจารย์น้องต้องจี้ต้องถามอยู่
ครับ
คือนักการเมืองผู้บริหารบางคนเนี่ยเสียเพราะหลังบ้าน
ครับ
คือพอเปิดหลังบ้านให้ผู้รับเหมาข้าวก็เรียบร้อย
เสียเลย
เสียเลยอะไร
แต่ ถ้ามีดีเพราะหลังบ้านล่ะ
มันก็มี
ฮะ
เขาเรียกบอกว่าโบราณเขาว่านะ
ฮะ
ผมมันคนโบราณหน่อยอ้างโบราณอยู่เรื่อยเลย
ครับ
โบราณเขาว่า
ทั้งที่หน้าตาไม่โบราณเนี่ยนะ
ทันสมัย แบบเจมจิเลยนะผมแต่ว่าไม่ใช่เจมจิที่อยู่บนเตียงอะไรนั่นไม่ใช่นะ
ฮะ
<laughs> แบบเจมจิเลย
ฮะ
คือเขาบอกว่าแหวนเนี่ยงามเพราะหัว
ครับ
ผัวเนี่ยจะงามเพราะเมีย แหวนนี่คุณดูว่าถ้าแหวนนะแหวนเกลี้ยงเกลี้ยงลูกกลมๆเนี่ยไม่สวย
ต่อให้เป็นแหวนเพชรแหวนทองแหวนอะไรขนาดไหน
ไม่สวยถ้าไม่มีหัว พอมีหัวมีเม็ดเพชรมาวางไว้บนแหวนเนี่ยแหวนนี่งามเพราะหัวเพราะฉะนั้นผัวเนี่ยจะงามก็เพราะเมียถ้าเมียดีได้เมียดีได้เมียดีเมียช่วยกันส่งเสริม
ครับ อืม ครับ
เมียไม่เปิดประตูหลังให้ผู้รับเหมาเข้าไปมีทุจริตก็จะมีส่วนมากเลย
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองบางคนเขาก็ไม่อยากที่จะให้หลังบ้านมายุ่งไม่อยากเปิดหลังบ้าน
คุณเทพไทยพูดตรงนี้ทำให้นึกภาพที่อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ครับ
ที่ไปกระโดดภูเขาฆ่าตัวตาย
อ๋อฮะ
ที่อันนั้นคือหลังบ้านเลยนะบทบาทหลังบ้านเมียเนี่ยไปรับสินบนโดยที่สามีไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วก็พอสามีถูกกล่าวหาปั๊บก็แกก็ไปขึ้นเขาเลย
ครับ
กระโดดฆ่าตัวตายใช่โดดหน้าผาคนนี้แหละอันนี้เพราะว่าภรรยา
โดนหน้าผาตายเลย แต่นักการ แต่ว่านักการเมืองของเราบางคน ทั้งผัวทั้งเมียมีบทบาทนะ
อ่า
ผัวเล่นการเมืองเมียจ่ายตังค์ <laughs> เมียจ่ายตังค์เมียคุมเศรษฐกิจอ่ะ
<laughs> เนี่ยคุมหมดเลย
เมื่อคุมหมดและตอนนี้ยังถึงตอนนี้นะเส้นสายปลายเหตุต่างๆนะ
ครับ ครับ
ถ้ายังฝ่ายเมียที่ยังอยู่เนี่ยนะวิ่งล็อบบี้นะตำแหน่งยังได้กันอยู่นะ
อื
คุณก็เห็นนี่ประเภทลูกคนในบ้านยังได้เป็นใหญ่เป็นโตมีวงการตำรวจอ่ะ
ม ฮะ ใช่ใช่ใช่
น่ากลัวไอ้แหวนงามเพราะหัวผัวงามเพราะเมียเนี่ย
แต่ว่าที่เวลาเราพูดถึงว่าหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยนะคุณเทพไทยบางทีบอกว่าพอพูดถึงหลังบ้านเป็นเรื่องบอกเฮ้ยสามีจะดีได้ก็เพราะผู้หญิงไม่ดีก็เพราะผู้หญิงที่มีคนเข้าหลังบ้านแต่ว่าพูดถึงหลังบ้านเดี๋ยวนี้
ครับ
นักการเมืองผู้หญิงเนี่ย
ฮะ
คือแม่บ้านไปเป็นรัฐมนตรีเสียเองก็มี
ครับ
คือไปทำงานการเมืองเองเพราะสามีก็เป็นคนหลังบ้านถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้หลังบ้านจะดีใจเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้
ฮะ อ๋อคือเอาจะคนอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
คือถ้าเมียไปเป็นรัฐมนตรีก็หลังบ้านก็เป็นผู้ชาย
เหมือนเจ๊แดงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ
ไปเล่นเองสามีอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ครับ ครับข้างหลังฮะก็แล้วแต่นะบางทีก็ผลัดกันนะ สามีอยู่ข้างหน้าก็มีเจ๊แดงอยู่ข้างหลังก็มี
<laughs> ก็มี
แล้วก็บางทีเจ๊แดง
ตอน คุณสมชายเป็นนายกก็แกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเจ๊แดงอยู่ข้างหลังใช่ไหมพอสมชายถูกตัดสิทธิ์เจ๊แดงอยู่ข้างหน้าสมชายอยู่ข้างหลัง
สลับกัน อ่า มัน ใช่อย่าเข้าใจผิดบางคนคิดมากอีกหาว่าผลัดกันอยู่ข้างหน้าข้างหลังอีกคนพอฟังผมพูดแล้วมันจะคิดมากอ่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าอยู่บนอยู่ล่างเลย
มันอยู่ข้างหลังข้างหน้าคือเมื่อก่อนนี่พอสมชายเป็นนายกเจ๊แดงก็อยู่ข้างหลัง
ฮะ อยู่ข้างหลังแกก็ไม่ได้ตำแหน่ง
พอสมชายถูกตัดสิทธิ์เจ๊แดงก็มาเล่นการเมือง
ครับ เล่นเอง
เจ๊แดงก็เล่นนี่ก็อยู่ข้างหน้า
สมชายก็อยู่ข้างหลัง
หลังก็ผลัดกันข้างหน้าข้างหลังก็สลับกันไป
พออยู่ข้างหลังก็มีเวลาว่างก็เลยไปแถว
<laughs> ก็คิดถึงนายุทธเพราะนายุทธแกก็
คิดถึง
กินสปาเกตตี้เผื่อผมก็แล้วกัน
ให้กำลังใจหน่อยที่อย่าถอดใจอย่าลาออกอยู่ให้ครบ
ครับ
4 ปี
ครับ4 ปีอยู่ไปแล้วไม่อยาก4
ฮะ
ปีดิ คือที่ผมแม่แกเปลี่ยนที่แม่แกลาออกเพราะว่าหนึ่งถ้าแกลาออกแล้วพอนายกรัฐมนตรีคนใหม่มา
ครับ
มันก็นับหนึ่งใหม่อะ นับหนึ่งใหม่ผมก็ช้าไปอีกคุณถนอม ผมก็อยากใจม้วนเดียวจบของแกแหละจบไป
เอาว่าไม่ต้องปรับนายกออกในชุดนี้นะ
ไม่อยากเลยเป็นนายุทธผมเนี่ย
ต่อให้จบเลยนะ
จบไปร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จกฎหมายลูกให้เสร็จแล้วก็เลือกตั้ง ก็คืนการเลือกตั้งมาให้พวกผมจะเลือกแบบไหนกติกาแบบไหนก็ว่ามาผมไม่ได้ จีรังอะไรหรอกเป็นไม่ได้สนใจสู้กันไป
ครับ จริงจริงๆเวลาเราดูอารมณ์จากที
ครั่บ
พลเอกประยุทธ์ท่านไปเปิดใจเปิดความรู้สึกนะที่มิลานกับนักธุรกิจไทยและก็ทูตทีมไทยแลนด์เนี่ยนะ ทำให้สะท้อนความคิดที่ว่า ท่านเวลาเจอกับนักข่าว
ครับ
ต้องยอมรับว่าท่านหงุดหงิดนะ ท่านมีอารมณ์นะท่านตอบโต้นะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าสิ่งที่ท่านมีอารมณ์ท่านตอบโต้สวนกับนักข่าวที่ทำเนียบเนี่ย พอท่านเล่าให้ฟังว่ากลับไปบ้านทะเลาะกับเมียนะ เมียถามว่าทำไมเรื่องนี้ไม่ทำอาจจะมีคนฝากบอกอาจารย์น้องไปบอกอาจารย์ช่วยให้ท่านช่วยดูหน่อยแล้วเมียก็ต้องงงตามเรื่องนะพอถามเสร็จทำไมทำบอกทำแล้วมันทำไม่ได้ก็หงุดหงิด
ครับ ครับ ครับ
นี่อย่างที่ท่านบอกก็สะท้อนอารมณ์ออกมานะครับ
คือถ้าคนอื่นมันไม่หงุดหงิดเท่าไหร่ถ้าคนอื่นพอพูดปั๊บนะคุณถนอม
ครับ
พูดเสร็จมันก็หายไป แต่ถ้าพอเมียพูดเนี่ยน้ำต้องหงุดหงิดเพราะมันนอนด้วยกันถ้าไม่ทำก็พูดอยู่นั่นแหละกรอกหูอยู่นั่นแหละ
ครับ
<laughs> ซุบซิบซุบซิบข้างหูอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยว อาจารย์น้องเมียท่านประยุทธ์หรือเมียใครพูดเนี่ยที่กรอง
<laughs> เมื่อทุกคนน่ะเมียกับผัวเนี่ยคุณจะไม่ให้ซุบซิบกันในข้างหูมันก็ซุบซิบซุบซิบพออะไรไม่ทำให้
พูดไม่หยุดเลยนะ
ไม่ทำให้มันก็ถามอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณดูกันแล้วกันเวลาวิ่งเต้นนะ
ฮะ
ผมเห็นมาหลายคนแล้วเวลาวิ่งเต้นตะข้าฝากไปทางเมียนะ
ครับ ได้
ได้ทุกตำแหน่ง
เมียถามอยู่นั่นเลย
เพราะเมียถามกินข้าวทีก็เมียถาม
ฮะ
จะแต่งตัวทีก็เมียจัดเสื้อผ้าให้ก็ถาม
ว่าไงพี่
ว่าไงพี่ได้ไหมคนนั้นได้ไหม
ได้ไหมพ่อได้ไหมพ่อ
ได้ไหมพ่อ แล้วก็พอปั๊บมาพอจะออกจากบ้านก็หอมแก้มทีก็ได้ไหมพ่อฝากด้วยนะพ่อ
ฮะ อย่าลืมนะ
พอก่อนจะนอนก็โอเคพอขึ้นเตียงปั๊บก็พ่อ
เอออย่าลืมนะ
พอบางทีก็ถ้าหากว่ายังไม่ทำให้ก็พ่อทีไปเลย
<laughs>
<laughs> ทีเลยแหละ <laughs> คุณถนอม
เออ ทุบหลังให้สะเทือนไปเลย <laughs> ยังไม่ได้เลย
แต่เพราะฉะนั้นนักวิ่งเต้นผมบอกไว้ก่อนแล้วกันข้าราชการที่ดูรายการผมอยู่เนี่ย
ฮะ
ถ้าวิ่งเต้นนะเข้าทางผัวไม่ได้เข้าทางรัฐมนตรีไม่ได้เข้าหลังบ้านไปเลยเข้าทางเมียไป
ครับ เข้าหลังบ้านเลยนะฮะระวังเจอหมากัดแล้วกันนะฮะ
เข้าถูกช่องนะเข้าผิดเข้าถูกก็ยุ่งอีกนะ
ครับ
ครับ
ทีนี้วันนี้ถ้าดูทิศทางของอารมณ์พาดหัวข่าวนะครับจริงๆมันก็เอาว่ามีควันหลงนิดหน่อย
อ่ะ ครับ
นะครับเรื่องของป้าสังเวียน
ป้าสังเวียนนั่นแหละก็
ที่เผาตัว
เห็นเมื่อคืนผมดูทีวีก็ ทำเป็นเหมือนซีรีส์หนังเลยอ่ะผู้ว่าผู้เวอร์นายทหารไปพบไปล็อบบี้ไปเจอไปยกหนี้กันไปอะไรเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ไปถึงบ้าน เอาถุงยังชีพไปให้และทันสมัยนะบันทึก MOU นะ
ลงสัญญาอะไรเห็นระดับ
สัตยาบัน MOU
พลตำรวจตรีนายพลทั้งนั้นเซ็นเป็นพยาน
ฮะ ทำไมไม่ทำก่อนที่แกจะมาทำเนียบแล้วเผาตัวตาย
ทำไมลงทุนขนาดนั้น
ครับ
ผมถ้าเป็นป้าสังเวียนนะผมเผาเสื้อสักตัวพอ <laughs> อย่าได้เผาตัวเลย
ฮะ
เผาเสื้อสักตัวแล้วก็ให้เขาได้ตื่นเต้นแล้วก็ไปเจรจา
ครับ
หรือว่าถ้าหากว่าไม่เผาตัวขนาด อับสับบ้านผมเรียกอับสับ
อับสับนะคือเลือด
คือปางตายอ่ะ
นะฮะ
ไม่ขนาดนั้นแล้วไม่ตื่นเต้นหรือไม่ไปทำให้หรือยังไงคุณถนอม
ครับ
คือขอให้เป็นอย่าได้มีตัวอย่างแบบนี้อีกนะมีคนพูดนะอย่าให้เป็นตัวอย่างแบบนี้
ผมว่ามีคนเอาอย่างแน่นอนส่วนจะเอาอย่างแบบเผาจริงหรือว่าเผาหลอกแล้วแต่เนี่ยนะ
ฮะ
ซึ่งบางทีมันพลาดได้นะ
มันตายได้ตายนะเรื่องไฟนี่ก็อย่าไปยุ่งมันมีสิทธิ์ตายทั้งนั้นแหละคุณถนอม
ครับอย่าราดน้ำมันให้ราดน้ำได้
<laughs> ราดน้ำทาขี้ผึ้งทาไอ้อะไรกันไฟแต่ไม่ได้หรอกอย่าไปทำเลย
ฮะ อย่าทำ
อย่าทำอย่าทำ
มันตายจริงมันเจ็บจริงนะนี่ถึงแม้จะได้รับการยกหนี้นะแต่ว่านั่นนะถูกไฟลวกไปตั้ง 50% ของเนื้อตัวร่างกายอ่ะ
มันไม่จะคุ้มที่ไหนเล่าชีวิตคนอ่ะ
มันจะกลับไม่ปกติอีกแล้วแต่มันจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดาผู้ว่าและศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทุกหน่วยส่วนราชการ
ครับ
ชาวบ้านมาเขาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ลงมาใส่ใจสักนิดนึงแล้วลงไปเกาะติดตามปัญหา
ครับ
ไม่ต้องไปล้อมคอกอย่างที่ผู้ว่าไปต้องไปถึงบ้านของป้าสังเวียน
ครับ
คือเข้ามาที่ จังหวัดมาที่อำเภอหรือมาที่กระทรวงแล้วลงไปดูซะเลย
ก็แก้ไขให้ไปเลยครับ
แก้เลย
แต่ว่าถ้าดูคอลัมนิสต์วันนี้นะคุณถนอม
ครับ
อารมณ์เนี่ยไปทางถอดถอนเป็นส่วนใหญ่
ถอดถอน
เพราะฉะนั้นเราก็วันนี้ก่อนที่จะเข้ารายละเอียดเรื่องถอดถอนเนี่ย
ครับ
ผมทำ MV มาฝาก
มีเหรอฮะ
มีก็นานๆก็สักครั้งหนึ่งอ่ะบอกเขาเรียกว่าบ้านผมนานๆโจทีนึง
<laughs>
<laughs> เหมือนก็โจนี่มันมาภาษามาจากกระโจนมั้งนะ
กระโจน
กระโจนสักทีหนึ่งโจสักทีนานๆโจทีนึงอะไรเงี้ย
นะ โจที่มาแล้วเว้ยโจมาแล้วเว้ย
หรือว่านานๆโจทีนึงอะไรเงี้ยมันก็แผลงมาเป็นโจ
ก็ใช้ได้นะ
ได้กระโจนโจ
อยู่ อยู่กันนานๆไม่เคยนะจนคืนนี้สักทีนึงโจทีนึง
หรือว่าโจ โจทีนึงอะไรเงี้ยนะ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ก็มี MV มาฝากเพื่อให้เข้ากับคอลัมน์ถอดถอนวันนี้
ฮะ บรรยากาศการถอดถอนวันนี้วันที่17ตุลาที่สนช.เขาประชุมกันวาระที่7วันนี้
ครับ
เรื่องญัตติว่าจะถอดหรือไม่ถอดถอดได้ไม่ได้วันนี้
เพราะเราก็ทำ
ฮะ
MV ให้ทายกันเล่นๆ
ครับ
แล้วก็เราก็จะได้แจกเสื้อทายมา MV ในช่วงนี้ก็ 10ตัวช่วงทุ่มหนึ่งก็10 ตัว
ครับ เย็น 10 ตัว
อ่ะฟัง MV ก่อนเลยเชิญครับ
ครับ
งึงงักงักมันเป็นงึงงึกงักงัก งึงงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คักตึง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  ตึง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 ต้อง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลง สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุศลบเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้นี่มันเป็นฝั่งได้
ตกลงจะมีใครตอบไม่ถูกไหมเนี่ย
มันก็อาจจะตอบไอ้ถูกเนื้อเพลงไหมไม่ใช่ไปชื่อใช้ชื่อตามเนื้อร้องว่าจังซี่มันต้องถอน
เอา ฮะ
ไม่ใช่มันต้องบอกว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงอะไรบางทีต้นเนื้อเพลง
ฮะ
กับชื่อเพลงมันต่างกัน
ต่างกันเหรอ
แล้วก็บอกนักร้องเนี่ยใครร้อง
นักร้องชื่ออะไรเพลงชื่ออะไร
เป็นนักร้องอีสาน
อ่า
คือเราคนใต้แต่ว่าก็อีสานก็พอฟังได้แหละใช่ไหม
ครับ
ผมก็เพลงอีสานผมก็ชอบนะ
ชอบอยู่
พวก แดงจิตรกรก็ร้องอยู่แล้วก็พวกอะไรอะมนต์รักตจวแมลงว่างบ่
ครับ ฮะ
ไอ้ขอพ่อนาจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย
ปากซอย
อย่าให้ใจลอยคอยนาน
อ๋อเสียงดีเนี่ย
พี่เป็นเจ้ามืออิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนรอ
เออ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้น่าจะเอาไปเป่าปี
ผมเนี่ยนี่แหละ เสียงดีน่าไปชกมวย <laughs> คือคนก็ว่าอย่างนั้นเวลาพอร้องเพลงเสียงไม่ได้เรื่องอ่ะแหมเขาก็ประชดเสียงดีน่าไปชกมวยนะ <laughs> น่าไปเป็นนักมวยทายมาแล้วกัน ว่าเพลงอะไรใครร้องตั้งแต่รอบนี้และจนถึง1 ทุ่ม
รอบเที่ยง10ตัวรอบทุ่ม10ตัว
เพราะฉะนั้นทุ่มก็ทายมาได้นี่กำลังดูรีรันอยู่นี่ก็กดมาเลย
ครับ ส่ง SMS มา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็รับอยู่แล้วก็ขึ้น SMS อยู่แล้ว
ครับ
นะสายว่าเพลงอะไรใครร้องแจกเสื้อสายล่อฟ้าสีเหลืองลัดคอเดอะลัดคอนี่แหละสวยนี่ตากล้องยังจะ
อยากได้อยู่
เอาของผมอยู่อยากจะเอาอีก สวยมากสด เหลืองอารามเลยแหละ
ครับ
ทายมานะแบบว่าคนหล่อๆก็จะหล่อขึ้นคนไม่หล่อก็ดูดีนั่นเองขนาดนี้ผมนี่ยังไม่ใส่ขนาดทาบแค่นี้นะคุณถนอม <laughs> ยังดูดีเลย ทายมาครับ4642123นะครับว่าเพลงอะไรใครร้องนะครับทายมาเลยแม่อ่อนนครศรีหรือว่าพิมพ์บางแคหรืออะไรเนี่ย ทายมานะ
ป้าขุนหารส่งมาเลย
ทายมาทายมา
ก็มีส่วนร่วมกัน
เราอยากแจกอยู่แล้ว
ครับ
อยากแจก
เราพักกันซะก่อนแล้วกันคุณเทพไทยเดี๋ยวกลับมาจะได้ลงลึกเลยเรื่องถอดถอนโดยเฉพาะโดยตรงวันนี้ทุกฉบับถอดถอนอย่างเดียว
เอาพักแล้วเหรอ
แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจบางฉบับ ฟันธงเลยว่าถอดไม่ได้
ว่าถอนไหมจ้างซี่มันต้องถอน
แต่ส่วนใหญ่มันคือกลางๆไว้คือให้ข้อมูลและประชาชนต้องวินิจฉัยเอา
จ้างซี่มันต้องถอนแล้วอย่างเงี้ย ครับ
นะครับงั้นเราพักก่อนนะเดี๋ยวกลับมาจะได้ต่อยาวเบรก 2 ครับ
นะ เอาพักก่อนแล้วก็มาช่วงที่ 2 ครับเชิญครับ